สูตรคุณนี่มันหวานจริงๆเนี่ยร่อนดีดีด้านไงร่อนดีดี <laughs> หัวเราะดังๆสิ กูว่าแล้ว มันมันมัน มัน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 
ไม่เห็นเงาไอ้คนที่มันใส่ Bridgestone เลยอ่ะ มันอยู่ตรงไหนในคนนั้นอ่ะ
หมวยสู้ๆ
โอนีบอีปี อี
ผัวเชียร์อยู่ข้างนู้น
มีคนทำรถแต่เช้าเลย <laughs> ว่าแต่ใครนอนอยู่เนี่ย ขดเป็นแหนมเลยเนี่ย พี่ชัยหรือเปล่า ห้องมีไม่เข้าไปนอนนะ <laughs> นอนเอาดอ มีคนมากดดันแต่เช้าเลย ดูสิ เอาอะไรแคบหมูเหรอ หืม อยากได้แคบหมูอีกใช่ไหม หน้าตามันน่ารักจริงๆ อยากได้ไหม อยากได้ไหม ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้ทำสายตาให้เถอะนุชนี่ ทำสายตาชำเลืองมองบนเอาไปเลยเฮ้ยมีตั้ง5 อันเนี่ย นี่ เอ้ย <laughs> เอาอันเดียวไปเลยทิ้งกูเลย ถ่ายทางประสบการณ์ครั้งแรกกับยางบ้าง
ไม่เคยใส่
เด็กน้อยตื่นเต้นกับยางใหม่ ดินอัดจนเสมอหนามเลยสุดท้ายก็กลายเป็นลื่นนะครับ แล้วก็ได้เวลาล้อหมุนนะครับตอนนี้เราออกจากเมืองคองนะครับมุ่งหน้าไปทางแม่กอก
เราเหรอ
แล้วก็ไปต่อที่ป่าข้าวหลาม ศพกาย
เราต้องเอาออกเท่าไหร่นะ
ไปทะลุออกแม่แตงนู่นเดี๋ยวมาดูกันว่าบรรยากาศวันนี้จะเป็นยังไงบ้าง
20วิล้อละ 20วิไอ้ล้อละ15วิ
จะล้มแฝงแต่ตรงนี้แล้วเนี่ย
คุณต้อง ขึ้นทางไหนเขาว่าทางไหน ชี้ไปทางขวา อ๋อให้ไปทางขวา
เชียร์ คุณไปก่อนไหมเนี่ยลองไปขวาให้เขาดู
ไม่มีอะไรหรอ น้ำแรงนิดหน่อย
ขี่ละ
เอ้ยชึบชึบชึบ
<laughs> เดี๋ยวนะคุณ
นะ ว่า
ถึงกับต้องเรียก ไอ้นี่เลยนะ
เรียกอะไร
<laughs> เห็นไหม <laughs>
มาเร็วคุณคันสุดท้าย
เอาเขาไปกันหมดแล้วเหรอ
ใช่เราคันสุดท้ายแล้ว
อ้าวเหรอ
ฮะ ใช่ ไม่มีอะไรอย่าช้าเกินแล้วก็อย่าเร็วเกิน ค่อยๆเดิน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 เยี่ยม พัฒนาแล้วเว้ย ยูฮู
เดี๋ยวนะ
อะไรอ่ะ
เกือบลบ
อ๋อ
มันเป๋ดิ
เออว่ะเป๋จริง ตุ๊ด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 สับคัดไว้นิดนึง สับคัดไว้นิดนึงแล้วก็เดินคันเร่งเบาๆ balance ไปยุกยิกยุกยิกยุกยิกโอเค อู้อู้วันนี้ได้เล่นอยู่ เออดีดี เปล่าที่รักพาเขาติดแล้ว เปิดไปเปิดไปนั่นแหละ เออเก่งเอออย่างนั้นแหละใช่เลยเสียงแบบนั้นแหละใช่เลย
โคตรลื่นอ่ะ
ใช่
คุณหมวยก็จะกลัวดินเปียกเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่านี่เป็นทริปแรกของเขาที่ได้เจอพื้นเปียกๆดินลื่นๆเนี่ยนะครับ ก็จะมีความระแวงหลายประการนะ ลมยางเอ่ย แฮนด์หน้าไวเอ่ยอะไรเอ่ยพักเท้ายืนไม่ถนัดอะไรก็จะเยอะแยะไปหมดครับ เพราะว่ามัน พอมันระแวงเนี่ยมันก็จะ จัดสรรไม่ถูกนะครับ ก็มีการจอดปล่อยลมอยู่2ครั้งนะครับ ใครที่จะไปเที่ยวทางแบบนี้นะ ก็ต้องมีประสบการณ์นะครับ ผมคิดว่าการฝึกเนี่ยมันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าพอไปเจอหน้างานจริงเนี่ย พอรถมันเลื้อยไปเลื้อยมาเนี่ยมันน่ากลัวนะ ต้องมีประสบการณ์ เบื้องต้นสำหรับนักเที่ยวนักเดินทางนะครับ ถ้าบังเอิญไปเจอพื้นแบบนี้นะครับ คิดอะไรไม่ออกปล่อยลมยางก่อนเลยอย่างแรกนะครับ ใช้ลมหน้า 20 หลัง 20 พอยางมันแบนแล้วเนี่ยมันจะช่วยกริปพื้นให้ติดมากขึ้นนะครับ เราจะควบคุมรถง่ายขึ้น อาการลื่นน้อยลงนะครับ แต่ก็ยังลื่นอยู่นะ แต่ก็จะควบคุมได้ง่ายขึ้น แล้วก็อย่าไปปล่อยให้มันแบนมากนะครับ เพราะว่ารถเราเป็นรถหนัก แล้วก็มีสัมภาระด้วย ถ้าแบนมากๆเนี่ยมันจะเสียการควบคุมหนักเข้าไปใหญ่นะครับ หน้า 20 หลัง 20 เอาเท่านี้พอ
ใส่เกียร์2กัน
ส่วนคุณหมวยเนี่ยเขาก็ กำลัง เพลิดเพลินกับการ balance <laughs> รถมันลื่นตลอดนะเขาก็ยุกยิกยุกยิกเอวซ้ายเอวขวานะ ก็ ถือว่าน่าพอใจนะครับสำหรับการเจอดินเปียกครั้งแรก แต่ว่าชมยังไม่ได้ขาดคำเลยครับ
ขี่ทางเปียกนี่ได้ฝึก skill เอวหวานเลยนะ ตูดคุณนี่มันหวานจริงๆเนี่ยร่อนดีดีด้านไงร่อนดีดี <laughs> หัวเราะดังๆสิ กูว่าแล้ว
โอ้ยชิวไม่แตกชิวไม่แตก
ตูดหวานหวานตูด
แต่รอบนี้ชิวไม่แตก ถือว่าได้อยู่ลื่นดีจริงๆ
เกือบผ่านแล้ว <laughs> ให้ดารากัน
ขอบคุณค่ะ
ครับ
อุ้ยเดี๋ยวแล้วบ่อหน้านี้ก็น่าจะไม่รอดมั้งเนี่ย เป็นไงล่ะพี่เขารู้จุดด้วยนะ
ระวังตะไคร่นะที่รัก
อย่าพูดเนี่ย <laughs> เวลาคุณพูดแล้วมันชักจะเป็นอย่างนี้ทุกรอบเลยนะ ระวังลื่นนะวันนี้
ก็อย่า
ไม่ถึง3 วิแถบ
ตาอย่าไปมองเลย ถ้าเอาตาไปมองรถมันก็จะเลี้ยวไปหานั่นแหละ มองไปที่ตะไคร่รถเข้าไปหาตะไคร่อะ
พี่เขาจะแซงไปไหมคุณข้างหลังเราเนี่ย
เขารอดูแลคุณนั่นแหละ
<laughs> โอ๊ยแหละตัวเองเป็นภาระยังไงก็ไม่รู้
มัน มัน มัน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  อย่าให้คุยปวดนะ
ให้งัวได้ไหม <laughs> ไม่ให้ควายแต่ให้งัวแล้วตอนเนี้ย
แบบไปฟ้านอะหมาเห่าบอกฟ้านไปดูที่หมาเห่าอะไรคนตกปลาหรือเปล่า คุยครับนะหมาเห่าคุย ฮะคุยใครคุยกินหญ้าอยู่ครับนะ
<laughs>
อ๋อควาย
ไป
ควายครับนะควาย
ป่วย
คุยกินหญ้าอยู่ว่าท่าน ตรงจุดนี้มีคำแนะนำครับผม
แยกไม่
โดยปกติแล้วผมจะแนะนำให้หมวยเนี่ยเขา มองทางโดยวิธีการว่าถ้าโค้งมันไปทางขวานะครับให้เราเอารถไว้ทางซ้ายถ้าโค้งมันไปทางซ้ายให้เอารถไปไว้ทางขวาอันนี้โค้งไปขวาแล้วหมวยอยู่ขวาสุดเลยก็ไปเจอกับ ลายน้ำไหลนะครับ
แล้วมันไม่ใช่หาย
ในคลิปเนี่ยมันมองไม่ออกนะแต่ว่าหน้างานจริงอะคือทางมันขาด แล้วก็เป็นทางต่างระดับที่สูงประมาณหัวเข่าเลยครับคือสูงค่อนข้างมากอยู่คือถ้าขี่
นั่นแหละ จอดนั่นแหละ
ไปตรงๆเนี่ยมันจะเหมือนรถตกจากที่สูงนะครับ
ถ้าจะหักลงนี่ก็คือลงเลยอ่ะ
โหตรงเนี้ย มันก็เป็นจุดที่มันต้องข้ามลำธารนะ คนใจใจเขาก็จะลงไปทางนี้กันส่วนไอ้คนที่ใจน้อยหน่อยก็จะอยู่ตรงนี้ แต่ว่าตอนนี้คือ เรายังไม่เห็นเงาไอ้คนที่มันใส่ Bridgestone เลยอ่ะ มันอยู่ตรงไหนในคนนั้นอ่ะ
ไม่เอาอันตรายยิ่งเปลี่ยนยิ่งอันตรายปล่อยขาไปเลย
น่ากลัวชิบหาย <laughs> ได้อยู่
หาไม่เจอนี่รอนานแล้วเนี่ยนี่จนดูดิคนใจใจเต็มไปหมดเลยเขาวิ่งลงมาแล้วเขามาทางนี้แล้วนะแล้วเขาก็วิ่งกลับขึ้นไปอีกอะคือมันท้าทายน้ำมันประมาณหัวเข่าได้ โอ้โหไอ้โซ่ตึงมันยังไม่มาเลย ไอ้คนนั้นแหละไอ้คนที่ทุกคนก็รู้จักนั่นแหละเดี๋ยวเราจะดูว่ามันจะเลือกทางซ้ายหรือจะไปทางขวา นี่เปียกเลยนะน้ำหยดหยด นี่น้ำหยดหยดเลยเปียกๆเลยเดี๋ยวดูไอ้โซ่ตึงนะ และไอ้โซ่ตึงมาแล้ว
เลี้ยวซ้ายลงน้ำนะครับเลี้ยวซ้ายลงน้ำ
นี่ กูจะดูว่าคนใจใจอ่ะมันอยู่ตรงไหน
จอดก่อนต้องดูระยะก่อน
โอ้เชี่ย
นั่นแน่สะพานมันโยก <laughs> สะพานมันโยกต้องลงน้ำ ถ่ายผัวหน่อย
ต้องลงกันคุณ เอาดู น้อง
หลบหน่อย
ปัดจึกจึกเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโอ้ยโอ้ย
ไม่ยากอยู่แล้วเนี่ย
ถึงตรงนี้นะมันจะต้องฮาฮิวอะฮิวนี่นี่ดูหน้ามันยิ้มแป้นยิ้มแป้น นี่กูรอมันเกือบ15 นาทีไอ้ชิบหายกว่าจะโผล่มาก็ยังดีก็ยัง
ไปหมวยไป ช้าๆเอาตูดไว้หลัง
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วสีส้มมาแล้ว สีส้มมาว่ะ
ไปเลยหมวย ป๋าเสก เสกน้ำบานเสกน้ำบาน ขอน้ำบานบาน โอ้ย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  ตาสวนพึ่งครับตาสวนพึ่ง ขอบานบานหน่อยขอบานบาน ขอบานบานขอบานบาน วันสระแก้วขอบานบานหน่อยนะ
หมวยยังยืนทำใจอยู่นะครับก็อาจจะใช้เวลาอีกสักนิดนึงฮะ ก็วันนี้วันที่13ก็อาจจะพรุ่งนี้ฮะถ้าถึงน้องหมวยถึงจะได้พอ
ชิลเลยอ่ะ NX ขี่สบายเลยอ่ะ
ค่ะ
พี่เบียร์เขาไปกลับ2 รอบเลยพี่หน่อย
เหรอหมวยสู้ๆ
โอ้นี่อีปีอีปีอีปี
ผัวเชียร์อยู่ข้างนู้น ผัวยืนเชียร์อยู่ข้างนู้น ไปไหลลูกไปมองไกลๆหมวย มองไกลๆมองไกลๆ สวยไปเลย เฮ้ยนิ่มนิ่มเว้ยนิ่มเว้ย
ตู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 ไว้คันเร่งไว้คันเร่งไว้เอ้ย ดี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 เออ
มันล้มแปะตรงนี้นี่แหละ
เออเออเออ เออ
เอ้ย ผิดคาดอ่ะ
เรียบร้อยอ่ะพี่ชัย
หมดแล้ว นี่น่าจะเป็น action ที่แบบทางมันๆ อันสุดท้ายนะ ก็สนุกสนาน One Day Dirt ODD Rookie ทริปไตรมาส3ไตรมาส2นะครับ ลืมไป เชียงดาวเมืองคองนะ สนุกสนานครับ เดี๋ยวไปกันต่ออีกนิดนึง เดี๋ยวเราไปปิดทริปข้างนอกกัน ตอนนี้ก็ได้หอมปากหอมคอ เป็นไงโซ่ตึง
สนุกดีได้เล่นอยู่
ได้เล่นอยู่นะ
คมไหมคมไหม
พอได้ป่ะพี่เบียร์พอสนุกนะ มันลื่นๆหน่อยๆนะ
อย่าบอกว่าพอสนุกใจนี่ต้องร่วมต่อม มันเกินก่อนว่าสนุกไปแล้วก็
ผมจะบอกว่าสมัยผมหัดใหม่ๆอ่ะล้มกันละเนระนาดเลยนะ
โอ้ สุดจัด
เส้นเนี้ย
สวัสดีครับ พี่มาทำอะไรแถวนี้ครับเนี่ย ไฮไฟเย่
เหรอ
บ่อเล่นสองสามบ่อตอนมานั่นแหละ
เราไม่ล้มเหรอ
แปด
เดียววะ
นั่นแหละน่าจะบ่อเดียวกับดีเซิร์ตอ่ะ พี่ปืนล้มบ่อเดียวกับเมียผมเลยพี่ ให้กำลังใจ
ให้กำลังใจ
ไม่ได้ล้มคนเดียว
มีคนล้มเป็นเพื่อน
แล้วล้มล้อยังหมุนอยู่นะพี่
หมดสิ้นเรียบร้อยสำหรับอุปสรรคการขี่รถวันนี้นะครับก็ถึงแม้ map จะสั้นไปนิดของเล่นน้อยไปหน่อยนะครับแต่ก็เป็น map ที่สวยดีนะผมเพิ่งมาครั้งแรกแล้วก็บันทึกไว้เรียบร้อยแล้วจะต้องได้กลับมาขี่เที่ยวกับเมียที่นี่แน่นอนคือเวลาขี่เป็นคณะใหญ่ๆเนี่ยนะครับพี่เอกเขาก็จะจัด map ให้มันไม่ซ้ำกัน ผมก็จะไปทุกทริปเพื่อที่ว่าจะไปเอาแผนที่นะจุดมุ่งหมายก็คืออนาคตเนี่ยผมก็จะพาคณะตัวเองมาเที่ยวนะครับอาจจะมากับเมีย2คนหรือว่าอาจจะมากับน้องๆในกลุ่มอะไรเงี้ย 3-4 คันอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ต่อจากนี้ไปเนี่ยก็จะเป็นภาพบรรยากาศของการเที่ยวแบบมีความสุขนะครับเรื่อยๆพูดคุยกันผ่านบลูทูธก็มันมีความสุขดีนะครับเวลาขี่เที่ยวเรื่อยๆแล้วก็มีบลูทูธใช้เนี่ย
ฝันว่ากำลัง balance อยู่ในบ่อโคลนแล้วก็
โอ้โห
ท้ายรถมันเลื้อยก็เลยจะเอาขาขวาลงแดบ
แล้วสรุปเตะ
เตะหน้าต่างไอ้ห้องนอนปึ้ง
โอ้
เท้าขวามันขยับอ่ะ
เย็ดเป็ด
มันเหมือนไอ้ลมเหมือนที่ว่าเรานอนแล้วรู้สึกตกเหวแล้วเราวืบอ่ะ
เออ กระตุกกระตุก
เป็นอย่างนั้นเลย
เหี้ยเค
ไอ้สัตว์แต่ฝันว่า balance อยู่ในบ่อโคลนไอ้เวร
โอ้โห ก็เข้าใจฝันเนาะ
ไม้ไผ่เขาทะลุป่ะไม่รู้นะ
ว้าย
เรานี่นอนแทบจิกหน้าต่างอะเบียดอยู่นั่นแหละ
นอนใกล้ก็บ่นนอนไกลก็หาว่าผัวไม่รักแล้วสิ
น่ะ
ทำไมทำเลมันแบบ โอ้โห
เราไม่ได้มาผิดทางใช่ปะ
นี่ไงชื่อตำบลกึดช้าง
ฮะ
เราไม่ได้
ตำบลกึดช้าง
เอาไอ้ชื่อ
ป้ายเขียว
โครงการ
อะไรนะ
ทางซ้าย
ตำบลกืดช้าง
ไอ้คำ ว่าอะไรนะ อะไรนะ ที่เราว่ามันแปลว่าอะไรตึ๊ด ตึ๊ด
กึด
เอลตึ๊ดเอลตึ๊ดอะไรวะ
อุ้ย ที่รัก
ไอ้
ลิ้นจี
ว้าย
ลิ้นจี
เขาหมวยเขาไม่ได้กินใบไผ่เป็นอาหารหลักหรอ
สวย
เอ้า
หาเรื่องเงี้ย
พี่เบียร์ ทำไมถึงว่าน้องแบบนี้น้องกินหญ้าหวาน
<laughs> อยู่ธัญบุรีสินะ
กินหญ้า ชอบอันนี้ชอบ
เหี้ย
กินได้ไง
ที่รักมีต้นเงาะด้วย นั่นอ่ะ
ยัง
เออดูดิ
ป้าคะ
มันกินได้แล้วเหรอ
มะไฟหนูขอซื้อได้ไหมคะ
พูดกลางได้หรือเปล่า
พูดกลางได้เปล่า
หนูขอซื้อได้ไหม
<laughs>
ไม่ใช่ของป้าเหมือนกัน
ขอลองลูกหนึ่งนะครับ
ขอลองด้วย
มา
อ่ะ ว้าย มันแก่จริงนะมันร่วงเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ อ่ะ บอก เนี่ย
ใส่กระเป๋าพอละพอละพอละ
<laughs>
พอแล้วพอแล้ว
เป็นไง ขอบคุณครับเอาแค่นี้พอแล้ว
ขอบคุณมากค่ะพอแล้วค่ะ แกจะให้เราไปเอาอะไรก็ไม่รู้จะมา
<laughs>
กันสองคนเรานะ ขอบคุณมากๆนะคะ
ถ้ามาสองคนก็เพลินน่ะ ไป
ด้วย
พี่เพชรอร่อย
ครับ
สดชื่นเลยอ่ะ
ลองดิ
แล้วป้าคุมจะให้แบลอะไรก็ไม่รู้แกบอกลูกอย่างเงี้ย
โอ้โห อะโวคาโดป่ะ
ไม่รู้อาจจะเป็นลูกสาวเขาก็ได้ตัวแค่เนี้ย
<laughs>
เฮ้ย กลับรถแป๊บ
เฮ้ย
คุณเขาจะเอาอีกเขาจะเอาลิ้นจี่ถ้าเจอ
เจ็ดแม่มีลิ้นจี่ด้วยเหรอ
เออ
ผ่านมา
จู้ จู้
เข้ามือกูพอดีเลยเดี๋ยวพ่อไปคืน
<laughs> อารมณ์ดี
อะไร โยนอะไรมา
จู้
มือครับ
ชิว
ไอ้นี่
เปลือกมะไฟ เล่นอยู่เล่นอยู่ ถามว่าถ้าคันอยู่อ่ะเราล่องแล้วก็แวะน้ำตกเต่าดำกันไหม ไอ ฮะ ไปนอนบ้านผมไหม ตอนนี้เราก็น่าจะหมดเวลาสนุกกันแล้วนะครับเพราะว่า ดูจากเส้นทางแล้วตอนนี้มีคาเฟ่มีล่องแก่งมีอะไรเนี่ยแสดงว่าเราใกล้ออก ถนนใหญ่แล้วล่ะนะ ก็คิดว่าการบันทึกคลิปวิดีโอน่าจะหมดเท่านี้แล้ว